บ้างเหมือนของแม่
วางอะไรลูกวางช้อนเหรอ
จ้ะ
วางอ่ะมาเสร็จแล้ว อึ๊บตัก ตักลูกอึ๊บ เอาใส่ อึ๊บเก่งมาก
เฮ้ยมันแรงไปข้างล่างข้างล่างเลย
อันนี้แม่ตักก่อนแม่ตักก่อน อ่ะหนูตักทีนี้
ตอนนี้ตาหนู
อ่ะหนูตักเดี๋ยวแม่ใส่ให้แล้วหนูเอาลงนะ โว้ยเฮ็ดค่อยๆไหมล่ะ
จุ๋มเลย
จุ่มเลยละเฮ็ดแห้งมันสิฟงใส่ตาเจ้าของแล้ว ว่าอันนี้ไม่สวยเอาใหม่
ทำไม
เอาใหม่เอาช้อนจุ่มน้ำนะ พอจุ่มซื่อๆ อย่าฝ่าเบิ้งแม่สิบอกเอามาใส่ เดี๋ยวแม่ตักให้แล้วหนูเอาลงดีกว่ามา หนูเอาลง เอชิบรา ชอบไหม ดึงมา
ดึงดึงดึง
ทำอะไรกันสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันคะวันนี้อ่ะเอาลงเด้อ ค่อยๆเด้อ ทำอะไรกันคะ
ทำลูกชิ้น
ลูกชิ้นอะไร ลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมู
ดึง
ดึงดึง
ทำให้ใครหวา
ทำให้หนู
หนูชอบไหม
ชอบ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะหนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออนาตาเซีย
เป็นลูกใครคะ
เป็นลูกคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อชื่ออะไร
พานัส
พานัสคุณแม่ชื่ออะไร
สุปานี
พูดดีๆชื่ออะไรนะ
สุปานี
สุพนีคุณยายชื่ออะไร
คุณยายพร
คุณตาชื่ออะไร ชื่ออะไรวะ คุณตาอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
แม่เหรอ
คุณน้าชื่ออะไรคุณน้า
แม่ตัก
น้าตากอ๋อไม่ใช่จ่อยเหรอ ขยับมาใกล้ๆสิลูกมันจะตก อ่ะอันนี้เอาน้ำออกลูกไม่ใส่น้ำจ้ะ ชิบเรา
หนูล้างเฉย
อ๋อล้างเหรอลูก อย่าเฮ็ดแห้งไม่หรอมันสิเหี่ย ว่าทำลูกชิ้นหมูกันว่า เบาๆนะลูก
แม่มันได้ทำสไลด์ดูนะ
ร้องเพลงหนูมาลีให้แม่ฟังหน่อย เอาใส่หม้อสิลูก
แม่ดูนะ
จ้ะ
อุ้ย
วิ ใครทำลูกชิ้นช่วยคุณแม่ว่า
หนูมา หนู
ร้องเพลงหนูมาลีให้ฟังหน่อยแล้วอยากฟังเพลง
มาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวเป็นปุยมันสำลี หนูมาลีจะไปที่ใดไปที่ใดไปที่ใดหนูมาลีจะไปที่ใดเมียวตามไปทุกที
ว้าเก่งจังเลย ไม่เป็นไร
แม่ทำไมตอนยังไม่เสร็จมันอยู่ข้างล่างเหรอ
ก็มันยังไม่สุกมันก็จะอยู่ข้างล่างถ้ามันสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาลูก คันพุงจัง
แม่ แล้วก็คันจะ
ใครไม่สวยบอกแม่สิใครไม่สวย
คุณแม่ไม่สวย
อ๋อทำไมไม่สวยเนี่ย
ก็หนูไม่ชอบ
แล้วใครสวย
หนู
หนูใครอ้วน คุณแม่อีกแล้วทำไมเนี่ย
ก็คือแม่อ้วนไง
อ๋อไม่อยากอ้วนเลยเนี่ย
อยากเป็นหมาหนูเหรอ
อยากเป็นเหมือนหนูไงจะได้สวยๆไง
จม
จอม จุ่มน้ำมันจะได้ปติดลูกบ่เล่าเป็นบ่ บ่เป็น เป็นฝรั่งติลูก บ่เล่าบ่เป็นบ่
ไม่เป็นฝรั่ง
ไม่เป็นฝรั่งเป็นอหย่างช่าง
คนไทยเฉยๆ
เป็นคนไทยคือว่าเล่าบ่เป็นเอาลูก ไปค่อยๆได้ ว้าย ได้แล้ว
จิ๊บ ฮิฮิ
รักคุณแม่เท่าไหน
ท้องฟ้า
เท่าฟ้าชอบลูกชิ้นไหม
ชอบ
ชอบมากไหมจ๊ะ
ชอบมากมาก
เอาเทน้ำออกเยอะเปล่า ชอบมากๆใครเป็นเด็กดีนะ
หนู
เป็นเด็กดีจริงเหรอ
จะ
เด็กดีเขาขี้ดื้อไหมนะ
ไม่
หรอ
ชิ
ใครขี้ดื้อลูก
ว ชีตา
ว้าย <laughs> ไปว่าเขาขี้ดื้อทำไมตัวเองก็ขี้ดื้อเหมือนกัน ฮะไปว่าชิต้าทำไมลูก ตัวเองไม่ขี้ดื้อเหรอ ไหนยิ้มหวานหน่อยชี้ยิ้มหวานทำไง ยิ้มหวานนางแบบ นางแบบ เวลาถ่ายรูปนางแบบทำไงจ๊ะ อ้าวถ่ายรูปนางแบบทำไงจ๊ะ
แม่ใครเหรอ Apple Jack
Apple Jack แม่ก็ไม่รู้จักได้มาถามแม่เจ้าของเบิ้งอยู่ผู้เดียว เอ้า เว้ยอย่าเฮ็ดแห้งไหมล่ะ เฮ็ดแห้งแท้ เฮ็ดค่อยๆลูกเฮ็ดค่อยๆมันฟงใส่เจ้าของ
ให้มัน
น้ำห้อนเด้เอ้า
แม่หนูทำเป็นสไลด์ที่นี่นะ
จ้ะ ชอบไหม
แม่ แม่ดูนะ
โอ้ยอย่าเฝ้า ไหนตักอันที่สุกขึ้นมาให้ดูสิ อันไหนสุกแล้วตักขึ้นมาดูสิตักยกใส่กล้องสิ ว้าวเอาใส่ลงไปเหมือนเดิม <laughs> บ๊ายบายสรุปบ๊ายบายทำลูกชิ้นก่อนนะคะ
บ๊ายบายแหละ ทำลูกชิ้นก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บหน่อย
จุ๊บจุ๊บ